สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูจอยนะคะคุณครูปาริฉัตรบุญจงนะคะ บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะวิชาศิลปะนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดบึงไม้สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะต้องเรียนอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะเรื่องเหมือนต่างสร้างสรรค์นะคะรายวิชาทัศนศิลป์ ผังสาระการเรียนรู้นะคะที่เราจะต้องเรียนกันนะคะในเรื่องเหมือนต่างสร้างสรรค์เมื่อครั้งที่แล้วนะคะเราได้เรียนจังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมไปแล้วใช่ไหมคะ มาวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของจังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆที่ปรากฏในงานทัศนศิลป์นะคะโดยแบ่งออกเป็น2อย่างนะคะที่เราจะต้องเรียนกันในวันนี้คือ วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพส่วน2เปรียบเทียบผลงานทัศนศิลป์ที่สร้างสรรค์ด้วยวัสดุอุปกรณ์และวิธีการต่างกันนะคะที่ต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค่ะเรามาดูนะคะในจังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆที่ปรากฏในงานทัศนศิลป์นะคะ ในงานทัศนศิลป์นะคะ จังหวะเป็นสิ่งที่นักเรียนสามารถมองเห็นได้ตำแหน่งของเส้นรูปร่างรูปทรงและสีสันนะคะจะต้องปรากฏอยู่ในตำแหน่งที่ลงตัวเป็นจังหวะที่มีความพอดีนะคะซึ่งจังหวะที่กล่าวถึงนี้อาจจะเป็นระยะที่มีความสม่ำเสมอหรือเป็นระยะที่กำหนดไว้ตามอารมณ์และความรู้สึกของผู้สร้างสรรค์งาน นะคะภาพแรกนะมาดูภาพแรกนะคะภาพถ่ายทุ่งดอกกระเจียวนะคะ อันนี้คือภาพถ่ายนะคะภาพแรกส่วนภาพที่2นะคะคือผลงานการวาดภาพทุ่งดอกกระเจียวนะคะอันนี้ความแตกต่างนะคะของภาพถ่ายแล้วก็ภาพวาดนะคะเราไปดูต่อไปนะคะ ค่ะ อันนี้คือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพนะคะว่าในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์เนี่ยนะคะ ประเภทงานวาดภาพ นักเรียนสามารถเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ได้อย่างหลากหลายนะคะ ทั้งดินสอสีหรือสีไม้ สีโปสเตอร์ สีน้ำ สีเทียน หรือวาดภาพด้วยลายเส้นดินสอหรือปากกานะคะอันนี้คือวัสดุอุปกรณ์นะคะ ต่างๆที่เราจะได้เอามาใช้กันนะคะ ในนี้เลยจะมีสีโปสเตอร์นะคะ ดินสอสี สีเทียนนะคะ พู่กันแล้วก็สีน้ำดินสอนะคะ ที่ใช้ในงานทัศนศิลป์เรานะคะ ต่อไปเลย ค่ะ การเปรียบเทียบผลงานทัศนศิลป์นะคะ ที่สร้างสรรค์ด้วยวัสดุอุปกรณ์ และวิธีการที่ต่างกันนะคะ ท่ามกลางดอกไม้สีชมพู ซึ่งมีจังหวะนะคะ ซ้ำๆกันนะคะ ดอกไม้สีขาวดอกใหญ่ที่ดูโดดเด่น จึงเป็นจุดสนใจชวนให้น่ามองใช่ไหมคะ ทุ่งดอกกระเจียวนะคะ เวลาถ่ายภาพนะคะ เราก็จะถ่ายในดอกที่แบบดอกใหญ่ดอกสวยก่อนนะคะ ให้มันเกิดความโดดเด่นของภาพนะคะ ไปดูต่อเลย ค่ะ เรามาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบผลงานทัศนศิลป์ที่สร้างสรรค์ด้วยวัสดุอุปกรณ์ และวิธีการที่ต่างกันนะคะเรามาดูในภาพแรกก่อนเลยนะคะ ภาพนี้ ภาพนี้คือวาดภาพลายเส้นดอกกระเจียวนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถแยกรูปร่าง รูปทรงของดอกไม้และใบไม้ด้วยลายเส้นจากดินสอหรือปากกาดำนะคะ โดยจับจังหวะตำแหน่งของดอกไม้และใบไม้นะคะ ลายเส้นจะทำให้เห็นตำแหน่งและจังหวะลีลาของภาพ ในธรรมชาติที่ดูแล้วไม่น่าเบื่อนะคะ ก่อนที่เราจะวาดภาพเลยเราต้องร่างเส้นก่อนใช่ไหมคะ ร่างเส้นโดยใช้ดินสอหรือปากกาสีดำนะคะ เพื่อให้เห็นจุดเด่นของภาพก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องแบบร่างส่วนไหนของรูปภาพนั้นก่อนนะคะ ต่อมา ในภาพที่2นะคะ ในภาพที่2คือภาพวาดดอกกระเจียวโดยระบายด้วยสีไม้นะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ มีสีไม้นะคะ วิธีการคือฝนเส้นตรงจากด้านซ้ายไปขวานะคะ และจากบนลงล่างนะคะ ระบายสีให้มีพื้นผิวทำให้ภาพเกิดความงดงาม ดูน่าสนใจนะคะ ต่อไปเราไปดูในภาพที่3 นะคะ คือภาพวาดดอกกระเจียวโดยระบายด้วยสีน้ำนะคะ วัสดุอุปกรณ์คือมีสีน้ำนะคะ วิธีการแบ่งตำแหน่งของดอกและใบ โดยระบายสีเขียวอ่อนให้เป็นสีส่วนใหญ่นะคะ ของภาพก่อน แล้วจึงระบายสีที่เป็นดอกไม้ให้มีความเข้มอ่อนตามจังหวะห่างของดอกไม้ที่วาดไว้นะคะ แล้วจึงเก็บรายละเอียดด้วยสีเขียวเข้มนะคะ โดยเราเนี่ยจะต้องลงสีเขียวอ่อนของใบไปก่อนแล้วเกิดการไล่ระดับนะคะ ไล่ระดับเสร็จนะคะ เราถึงจะลงสีเขียวเข้มนะคะ ถ้าเราลงสีเขียวเข้มก่อนเนี่ยมันอาจจะทำให้ภาพนั้นอ่ะเกิดการเลอะได้นะคะต่อไป ต่อมานะคะ อันนี้คือตัวอย่างการเปรียบเทียบนะคะ ผลงานทัศนศิลป์ที่สร้างสรรค์ด้วยวัสดุอุปกรณ์และวิธีการที่ต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพแรกก่อนนะคะ ภาพแรกคือภาพถ่ายพุดดิ้งผลไม้คือภาพนี้นะคะ ภาพถ่ายนะคะ เป็นภาพถ่ายพุดดิ้งผลไม้ นักเรียนเนี่ยสามารถใช้วัสดุอุปกรณ์ และวิธีการที่ต่างกันในการวาดภาพและระบายสี เพื่อให้เกิดการสร้างสรรค์ที่สวยงาม และเพิ่มพูนประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตนเองนะคะ ต่อไปเรามาดูในภาพที่2 การวาดภาพพุดดิ้งผลไม้ระบายด้วยสีน้ำนะคะ วัสดุอุปกรณ์คือมีสีน้ำนะคะ วิธีการคือระบายสีสดใสของผลไม้ก่อนนะคะ ระบายสีสดใสของผลไม้ก่อน แล้วจึงระบายสีพื้นหลัง โดยเว้นพื้นที่การระบายสีในส่วนที่เป็นแก้ว เพื่อให้ดูมีความสดใส แล้วจึงตกแต่งในส่วนระบายสีด้วยปากกาดำหรือพู่กันนะคะ ต่อไปเราไปดูในภาพที่3นะคะ การวาดภาพพุดดิ้งผลไม้ระบายสีด้วยสีไม้นะคะ อันนี้คือระบายสีด้วยสีไม้นะ วัสดุอุปกรณ์คือมีสีไม้นะคะ วิธีการภาพนี้ระบายสีสดใสที่ผลไม้ก่อนนะคะ แล้วจึงระบายอย่างเบาบางนะคะ ในส่วนที่เป็นแก้ว จากนั้นระบายสีส่วนที่เป็นพื้นหลังนะคะ ใช้สีไม้ฝนหรือวนเส้นเพื่อให้เกิดพื้นผิวที่แปลกตาขึ้นในภาพนะคะ แล้วตัดเส้นด้วยสีที่มันเข้มนะคะ ต่อมาในภาพสุดท้ายนี้ นะคะการวาดภาพพุดดิ้งผลไม้ระบายสีด้วยสีเทียนนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีสีเทียนนะคะวิธีการคือมีขั้นตอนการระบายสีเช่นเดียวกับการระบายภาพสีไม้แต่ระบายโดยระวังไม่ให้สีเนี่ยเกิดการทับกันนะคะเพราะจะทำให้ภาพเนี่ยดูมอมแมมได้นะคะถ้าสีมันทับกันนะคะและเราก็ลากไปอีกมันก็เกิด การทำให้ภาพเนี่ยดูมอมแมมแล้วก็เลอะเทอะได้นะคะ ค่ะเรามาดูการบ้านนะคะในวันนี้กันนะคะการบ้านจะมี1ข้อนะคะให้นักเรียนวาดภาพพุดดิ้งผลไม้และระบายสีด้วยสีไม้ลงในสมุดศิลปะให้สวยงามนะคะเมื่อครั้งที่แล้วที่ครูจอยมีการบ้าน2ข้อใช่ไหมคะให้นักเรียนทำจากด้านหลังของสมุดสุขศึกษาใช่ไหมคะเพราะนักเรียนได้สมุดไปไม่ครบนะคะคือทำด้านหลังของสมุดสุขศึกษาลงไปเลยนะคะโดยการบ้านวันนี้ก็เช่นกันนะคะทำต่อจากการบ้านครั้งที่แล้วเลยแต่นักเรียนอย่าลืมเขียนวันที่ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ วาดภาพลงไปเลยอย่าลืมถ่ายรูปนะคะส่งให้ครูจอยในไลน์กลุ่มป .5 ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวครูจอยจะได้ทำการตรวจและเช็คให้ว่านักเรียนคนไหนส่งการบ้านแล้วนักเรียนคนไหนยังไม่ได้ส่งครูจอยจะได้รู้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูจอยก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวครั้งหน้าจะเรียนอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันนักเรียนอย่าลืมทำการบ้านครั้งที่แล้วและครั้งนี้ส่งในกลุ่มไลน์ด้วยถ่ายรูปส่งด้วยนะคะจะได้เช็คชื่อให้นะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ